สวัสดีครับ อยู่กับพี่เพชรร้อยโลอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้มาดูการทำงานของเรานะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ นี่ทำอะไรพี่ สวัสดีครับ ทำอะไรครับ นี่ก็จะเป็นการพ่นสีนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ แม่นการทาสี <laughs> ครับ มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปซั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาบ่หาอยู่หากิน จักสิเอาเงินไสมาใช้มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ทาสีเหลืองนะพี่น้อง รองพื้นโดยสีขาวครับผม นี่ครับ หาอยู่หากินไปซั่นล่ะพี่น้อง หารับจอบรับจ้างพี่น้อง รับจอบเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย มาใส่เนาะครับเนาะ ชีวิตคนเฮานะครับเนาะ การมีงานทำก็ถือว่าดีแล้วล่ะพี่น้องครับผม อันนี้ก็เป็นช่างสีของเฮาเนาะครับเนาะ ตัวหนังสือก็เป็นไดคัตครับผมครับ มีอะไรให้ทำก็ทำไปนะ ชีวิตคนเราเนาะ ถ้าไม่ทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้นะครับเนาะ เราไม่ได้รวยมาตั้งแต่ต้นแต่เกิดนะครับเนาะ ต้องมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ทุกข์ยากลำบากมาตลอดนั่นล่ะครับเนาะ ดีแน่แต่ก็ตอนเรียนน่ะสบายครับผม พอใหญ่ขึ้นมาน่ะ เอ้ย รู้ซึ้งเลยพี่น้องเอ้ยครับผม นี่ครับ เอา ช่างสีเฮาก็สู้แท้ๆ ช่างสีเฮาก็ได้ครับผม พุ้นละ ทาไปทามาอยู่นั่นแหละครับ พุ้นละ ทาสีเหลือง โอ้ ทาสีเหลืองครับผม สีเหลืองงามดีแท้พุ้นละครับผม นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา เฮ็ดสีอยู่นั่นละครับ เฮ็ดไป ช่างสีเอ้ย <laughs> โอ้ย นี่นะครับ ของเฮาพอเฮ็ดงานเฮ็ดการ จักสิเฮ็ดหยังกินนะพี่น้องเอ้ย อาชีพคนเฮามันบ่คือกันนะครับเนาะ อย่าไปต้มไปตุ๋นเขาก็พอละ